หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 3 เมษายน 2565 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ถึงผลการแข่งขันของทีมของเราเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางแตนอารวาสวัตฟอร์ด เดียโก้โชตาเป็นคนโขกประตูเบิกร่องให้กับทีมตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกของการแข่งขัน ก่อนจะเป็นเขาที่เรียกจุดโทษให้กับทีมในช่วงท้ายเกมได้อีก และเป็นฟาบินโญที่รับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไปไม่พลาด ส่งให้ทีมคว้าชัยชนะ2-0 หลังเกมนัดดังกล่าว คล็อปป์ก็ออกมาสัมภาษณ์ถึงความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีม และเจ้าตัวก็ยอมรับว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมและผลการแข่งขันที่ออกมา ใช่เลย แน่นอนว่าผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของเรานะ มันไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนั้นเลย คล็อปป์กล่าว เกมเหล่านี้สามารถออกมาได้ทุกหน้าเลยนะ หากคุณยิงประตูได้เร็ว เกมก็อาจจะไหลได้ แต่ในทางตรงกันข้าม หากมันเป็นฝั่งโน้นที่ทำประตูได้ มันก็จะกลายมาเป็นงานยากสำหรับคุณ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เมื่อต้องมาลงเล่นในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะโชว์ฟอร์มการเล่นให้ดีที่สุดออกมาได้ ดังนั้นเราจึงต้องพยายามผ่านเกมแบบนี้ไปให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องมาเจอกับทีมที่มีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมอย่างทางวัตฟอร์ด รอย ฮอดสันทำหน้าที่ของเขาได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากเลยนะ หลังจากที่พวกเขาตามหลัง1-0 พวกเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแผนการเล่นเลย พวกเขายังคงเน้นเกมสวนกลับเหมือนเดิม เมื่อเปลี่ยนนักเตะลงมาใหม่ พวกเขาก็ยังเล่นเน้นสวนกลับอีก นั่นทำให้มันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลย ในช่วงครึ่งเวลาแรกเราก็เจอจังหวะที่น่ากลัว แต่ก็เป็นทางอาริสันเบเกอร์ที่สามารถช่วยป้องกันเราเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามเราก็ทำประตูได้อย่างสวยงาม และนั่นก็ทำให้เราคุมเกมเอาไว้ได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ประตูที่2ช่วยให้เราสามารถผ่อนคลาย ชัยชนะคือสิ่งที่เราต้องการ และลูกทีมของผมก็ทำได้สำเร็จ ในตอนนี้เราจะเดินหน้าลุยกันต่อ ไหนๆก็เริ่มต้นมาด้วยบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของเขาต่อเนื่องกันไปเลย แต่เป็นจังหวะที่เราได้ลูกจุดโทษกันบ้าง เมื่อมันเป็นตอนที่เราได้ลูกเตะมุม และเป็นทางเดียโกโชตาที่ถูกทางยูลัชคุชกาเอามือเหนี่ยวรั้งอย่างน่าเกลียดจนเหมือนกับจะจับเขาทุ่มลงไปกับพื้นอย่างไงอย่างนั้นภายในกรอบเขตโทษ ตอนแรกผู้ตัดสินอย่างทางสจวตแอดเวลไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจะเป็นทีมงาน VAR ที่เรียกให้เขาไปดูภาพช้าที่ข้างสนามอีกครั้งจนท้ายที่สุดกลับมาชี้ให้เป็นลูกจุดโทษสำหรับทีมของเรา ท้ายที่สุดจึงเป็นฟาบินโยที่รับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไปไม่พลาดเป็นประตูปิดกล่องช่วยให้ทีมคว้า3คะแนนสุดสำคัญมาครองได้สำเร็จและทำแต้มตามไล่จี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป หลังจบเกมดังกล่าวนักข่าวก็ไม่ลืมที่จะเข้าไปสอบถามกับคล็อปถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าเขาไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและยังแปลกใจด้วยซ้ำตอนที่ผู้ตัดสินออกมาดูภาพช้าที่ข้างสนามแต่เจ้าตัวก็มองว่ามันน่าจะเป็นจุดโทษ ผมไม่เห็นเหตุการณ์นะแต่ผมถามคนอื่นแล้วเขาก็บอกว่ามันเกิดขึ้นที่บริเวณเสาสองทว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นคล็อปกล่าว ผมบอกกับคุณได้เลยว่าในชีวิตของผมผมดูฟุตบอลมาเยอะผมเห็นการให้ลูกจุดโทษมากมายที่จำเป็นจะต้องได้และก็มีอีกหลายครั้งเช่นเดียวกันที่ไม่ควรจะได้ ไม่ว่าบอลจะอยู่ตรงนั้นหรือไม่ทำไมจะต้องไปเล่นมวยปล้ำกันในกรอบ18หลาด้วยล่ะเราทุกคนต่างก็อยากเห็นการทำประตูและคุณจะได้เห็นการยิงกันมากขึ้นหากแนวรับเล่นลูกตั้งเตะตามกฎ หากมันมีใครก็ตามที่ทำให้คุณล้มลงไปมันก็จะต้องเป็นจุดโทษไม่ว่าบอลจะอยู่ตรงนั้นหรือไม่ผมเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาเยอะเลยนะแต่ในครั้งนี้ผมยังไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นทำให้ผมแปลกใจตอนที่ผู้ตัดสินออกมาดูภาพช้าที่ข้างสนาม ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาคลายข้อสงสัยถึงรายชื่อของนักเตะ1คนที่หลุดจากทีมของเราไปในเกมกับทางวัตฟอร์ดเมื่อคืนนี้กันบ้าง หากเพื่อนๆไปดูรายชื่อนักเตะของทีมเราในเกมเมื่อวานนี้จะเห็นได้เลยว่ามันไม่ปรากฏชื่อของทางฮาร์วี่ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลทั้ง 11 ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองที่ข้างสนาม นั่นทำให้มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าแล้วเอลเลียตหายไปไหนเขามีอาการบาดเจ็บตามรบกวนแล้วหรือไม่อย่างไรกันถึงได้หลุดทีมไปแบบนี้อย่างสิ้นเชิง ทว่าในความเป็นจริงแล้วมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่เพราะทางเอลเลียตไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแถมเขายังเพิ่งจะลงสนามช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีก2หรือลีกสำหรับทีมสำรองอีกด้วย ในขณะที่ทีมชุดใหญ่ของเราฟาดแข้งกับทางวัตฟอร์ดทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปีภายใต้การคุมทีมของทางแบลลี่ลิวตัสก็ลงสนามในวันเดียวกันและเป็นบิ๊กแมตช์กับทางสิงโตเงินครามเชลซีเสียด้วย ทั้งนี้เอลเลียตได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดดังกล่าวและอยู่ในสนาม 45 นาทีก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเวลาเพื่อเปิดทางให้กับทางโทมัสเครตันลงไปทำหน้าที่แทนในครึ่งเวลาหลัง อย่างไรก็ตามการที่เจ้าตัวต้องมาเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเช่นนี้ก็ไม่ใช่บทลงโทษใดๆสำหรับตัวเขาเพียงแต่การเป็นเพื่อให้เขาได้รักษาสภาพความฟิตและจังหวะการเล่นของตัวเองเท่านั้น ก่อนหน้านี้ทางเยอร์เก้น คล็อปเองก็เคยออกมาย้ำไปแล้วหลายครั้งว่าในตอนนี้ขุมกำลังของลิเวอร์พูลมีอย่างเต็มอัตราศึกและบางครั้งเขาก็จำเป็นจะต้องหันนักเตะบางรายออกจากทีมในวันแข่งขันซึ่งหนนี้หวยก็มาออกที่ทางเอลเลียตนั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวการลุ้นแชมป์ระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นไปอย่างดุเดือดและเข้มข้นกันบ้าง ชัยชนะของเราเหนือวัตฟอร์ดเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้เป็นหนแรกตั้งแต่เดือนกันยายนแต่เพียงไม่นานจากนั้นซิตี้ก็คว้าชัยชนะเหนือเบิร์นลีย์ตามมาทำให้พวกเขาแซงกลับขึ้นมานำ1คะแนนตามเดิม อย่างไรก็ตามจากฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่เด็ดดวงเหลือเกินเมื่อคว้าชัยชนะมา10เกมติดต่อกันเข้าให้แล้วก็ทำให้ริโอ เฟอร์ดินานด์ยอมรับเลยว่าในตอนนี้ใครก็ตามที่ต้องมาเผชิญหน้ากับทีมของเยอร์เก้น คล็อปต่างก็ต้องลงเล่นด้วยความหวาดกลัว แต่แม้กระนั้นเฟอร์ดินานด์ก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมีโอกาสที่ดีกว่าในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเกมที่ทั้งสองทีมจะฟาดแข่งกันเองในวันที่ 10 เมษายนจะเป็นตัวตัดสินแชมป์ ผมคิดว่าโมเมนตัมยังมีความสำคัญเสมอนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่เปลี่ยนศักราชใหม่เป็นต้นมาเฟอร์ดินานด์กล่าว เมื่อคุณมาถึงช่วงท้ายฤดูกาลการคว้าแชมป์จะเป็นไปอย่างเข้มข้น ทั้งหมดมันเกี่ยวโยงกับเรื่องของโมเมนตัมว่าใครจะเดินหน้าเก็บแต้มและเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาคุณจะเห็นได้เลยถึงความมั่นใจและนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นจากลิเวอร์พูลทีมนี้ คุณจะรู้สึกได้เลยถึงความหวาดกลัวของสโมสรอื่นยามที่ต้องมาเผชิญหน้ากับพวกเขาจากแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลและการที่โมเมนตัมทั้งหลายก็เทมาทางฝั่งของพวกเขาอีกด้วย ไม่ว่าพวกเขาจะเจอกับทีมไหนพวกเขาก็จะเป็นทีมเต็งที่จะคว้าชัยชนะได้อยู่เสมอแต่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็มีประสบการณ์แบบนั้นเช่นเดียวกันเพราะพวกเขาเองก็ผ่านจุดนี้มาแล้วนักต่อนัก นั่นทำให้ผมคิดว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังคงเป็นทีมเต็งแต่แค่ในตอนนี้นะอันที่จริงแล้วลิเวอร์พูลเองก็เคยตามหลังไกลถึง14คะแนนทว่าตอนนี้ก็ตามจี้มาเหลือแค่แต้มเดียวดังนั้นการคว้าชัยชนะในช่วงท้ายฤดูกาลจะมีความสำคัญ ผมยังคงคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเต็งอยู่แต่เกมที่เอติฮัดสเตเดียมซึ่งทั้งสองทีมจะต้องลงสนามมาเจอกันเองจะมีความสำคัญอย่างมากนี่จะเป็นเดือนที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูล เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเรา อย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์กันบ้าง เมื่อวานนี้ทางป๊าบเซียร่านักข่าวคนดังที่เป็นคนแรกที่ออกมาเปิดเผยเรื่องการย้ายทีมของลุยดีอาสมาอยู่กับทีมของเรา ก่อนจะกลายมาเป็นความจริงในภายหลังนั้น ก็ได้ออกมาระบุเลยว่าในตอนนี้ซาร่าได้ยอมลดข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยของตนเองลงมา จากเดิมที่ระดับ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มาอยู่ที่ตัวเลขราว 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้ว ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ออกมา เมื่อสื่อหลายสำนักในประเทศอังกฤษต่างก็รายงานข่าวตรงกันว่าซาร่าใกล้จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลได้แล้ว อย่างไรก็ตามหากเรามาดูไส้ในของรายงานข่าวทั้งหลายเหล่านั้น จะพบว่าต้นทางมาจากทางเดลี่มิลเลอร์ที่เป็นเจ้าแรกที่ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ เมื่อพวกเขาก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าดาวเตะวัย 29 ปียอมเปลี่ยนใจแล้ว ทั้งนี้มันยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าซาร่าจะเซ็นสัญญากับสโมสรยาว 3 หรือ 4 ปีด้วยกัน และนี่น่าจะเป็นสัญญาที่จะทำให้เขาได้อยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลไปตลอดช่วงที่เหลือของเส้นทางอาชีพอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ